ติดตามข่าวในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะกอรมน.หรือว่าหน่วยการรักษาความมั่นคงภายในของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะได้ทำพิธีมอบเงินช่วยเหลือค่าประกอบอาชีพให้กับผู้ที่ ร่วมพัฒนาชาติไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะจำนวนทั้งหมด 14 รายรวมมูลค่าในครั้งนี้กว่า 200,000 บาททีเดียวค่ะ ที่บริเวณห้องโถงชั้นล่างศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือค่าประกอบอาชีพให้กับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีนาวาอากาศเอกอำนาจสันเมืองหัวหน้าฝ่ายข่าวกอรมน.หน่วยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงานโดยมีพันเอกสรรเสริญสอนปานรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน 14 รายเข้ารับเงินช่วยเหลือรายละ 225,000 บาทหรือเทียบเท่าราคาวัว 5 ตัวและที่ดิน 5 ไร่โดยกำหนดเกณฑ์ราคาวัวตัวละ 10,000 บาทที่ไร่ละ 35,000 บาทสำหรับการมอบเงินช่วยเหลือค่าประกอบอาชีพให้กับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินตลอดจนทุนทรัพย์ในการประกอบอาชีพโดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อพิจารณากลั่นกรองและคัดเลือกผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อย่างรอบคอบและยุติธรรมโดยมีหลักเกณฑ์ช่วยเหลือเฉพาะสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรืออดีตกองกำลังติดอาวุธที่มอบตัวกับทางราชการเท่านั้นและต้องมีอายุ 43 ปีขึ้นไปซึ่งผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยทั้ง 14 รายต่างดีใจและจะนำเงินจากการช่วยเหลือของรัฐบาลครั้งนี้ไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดในการประกอบอาชีพพร้อมให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อไป
จำนวนหนึ่งให้กับ อาร์ตี้อะครับ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับและขอบคุณทาง ราชการทุกฝ่ายทั้งตัวรัฐบาลและทั้ง ราชการทุกๆฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือ จากคำเรียกร้องของพวกเราที่ออกมา ความยากลำบากจากจัดสรรที่ทำกินก็อาจจะลำบากเพราะว่าพื้นที่ ที่จัดสรรที่ทำกินอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของคนที่จะต้องไปอยู่ไปทำกินนั้นนะแต่ว่ารัฐบาลก็ได้จัดเป็นจำนวนเงินส่วนนี้มา ให้เราไปจัดซื้อจัดหาอย่างเช่นจัดซื้อที่ดินหรือซื้อวัวมาเลี้ยง อันนี้ ทางตัวผมเองโดยความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็จะใช้เงินส่วนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยที่จะไม่ให้เงินนี้ไปผิดวัตถุประสงค์ของทางราชการที่ต้องการให้เราไปทำมาหากินหรือก็ผมก็ยินดีเป็นคนดีของสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็น ถ้าหากว่ามีกิจกรรมอะไรที่ จะต้องเข้าร่วมหรือว่าให้ความร่วมมือในด้านการพัฒนาการสังคมแล้วผมก็ยินดีนะครับ แล้ว ผมมีคติอย่างหนึ่งคือว่า เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับสังคมได้ เราก็อย่าไปเพิ่มปัญหาให้กับสังคมครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะมาติดตามรอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีความเคลื่อนไหวอย่างไรติดตามการเกาะติดข่าวได้จากสำนักข่าว PP News ทุกอำเภอค่ะ ที่บริเวณเขาหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินเทศบาลเมืองหัวหินโดยนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดตามโครงการร่วมแรงร่วมใจพัฒนาบ้านเกิดเพื่อพัฒนาพื้นที่และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนและสร้างจิตสำนึกให้ชุมชนในการร่วมกันรักษาความสะอาดทุกวันพุธซึ่งครั้งนี้รายการสาระสยามสิ่งดีในสยามของสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ซึ่งออกอากาศทุกวันอังคารเวลา 16 น.ถึง 16 น. 30 น.ได้เข้าร่วมบันทึกเทปรายการการทำกิจกรรมการพัฒนาซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมการพัฒนาโดยได้มีการสัมภาษณ์ถึงความเป็นมาของพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 บนเขาหินเหล็กไฟซึ่งจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการปลายเดือนพฤษภาคมนี้รวมถึงแผนการรองรับนักท่องเที่ยวในเรื่องความสะอาดความปลอดภัยและการจราจร ที่ประปาหมู่บ้านหนองแกนายเปรมเทพอบลัดดารองนายกเทศมนตรีตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีได้นำเจ้าหน้าที่อปพรจำนวน 30 คนของตำบลท่าไม้รวกมาฝึกทบทวนการดับไฟในที่อยู่อาศัยหรือในอาคารโดยเริ่มแรกได้มีการฝึกดับไฟจากถังแก๊สด้วยถังเคมีต่อจากนั้นก็ได้ฝึกการดับเพลิงที่เกิดจากน้ำมันด้วยน้ำแล้วก็ฝึกการดับเพลิงที่เกิดจากน้ำมันและแก๊สพร้อมๆกันดับด้วยน้ำโดยได้ แบ่งเป็น 3 ทีมมีพี่เลี้ยงคอย ควบคุมการฝึกอย่างใกล้ชิดโดยมีนายมงคลรอดจากทุกหัวหน้าฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมสังเกตการมีนายสมจิตไวดาบหัวหน้างานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหัวหินพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกันให้การต้อนรับและเป็นครูฝึกสอน อาสาสมัครปกป้องสถาบันอำเภอสามร้อยยอดอบรมแกนนำเพื่อเตรียมความพร้อมในวันฉัตรมงคลซึ่งนายชวรัตน์ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ขอความร่วมมือให้อสป.ทั่วประเทศออกมาแสดงพลังความจงรักภักดีกันอย่างพร้อมเพรียงด้วยในส่วนของอำเภอสามร้อยยอดได้มีการจัดอบรมอสป.รุ่นแกนนำอีกครั้งเพื่อเตรียมความพร้อมซึ่งเรื่องนี้นายพเยามีกลิ่นปลัดอำเภอสามร้อยยอดหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอสามร้อยยอดกล่าวว่า จากที่ได้กำหนดให้มีโครงการอบรมอาสาสมัครปกป้องสถาบันขึ้นนั้นก็เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับประชาชนชาวไทยสืบเนื่องมาจากเหตุความขัดแย้งทางความคิดและเกิดความแตกแยกกันอย่างรุนแรงนั่นเองนอกจากนี้การอบรมครั้งนี้ยังได้มีการมอบผ้าพันคอและเข็มเชิดชูเกียรติเพื่อเป็นสัญลักษณ์อสป.และเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมแล้วและหลังจากนี้กลุ่มที่เป็นแกนนำก็จะได้นำไปปฏิบัติและเผยแพร่แก่ประชาชนทั่วไปได้รับรู้
ด้วยนะครับ
ที่ห้องประชุมชั้น 2 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายกิติพัฒนเจริญประชาสัมพันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในฐานะประธานอนุกรรมการประชุมชี้แจงบทบาทและหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขต 2 อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แทนตำแหน่งว่างที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม โดยมีนายรณชิตสิงหเสมานนท์รักษาการปลัดอบจ.ในฐานะผอ.การเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายเจริญอาจประดิษฐ์ผู้สื่อข่าวช่อง 9 โมเดิร์นไนน์นายพลชัยพิรมศรีผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนายพีรพัฒน์เลื่อนชิดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายธีรวุฒิศรีสงครามผู้สื่อข่าว PP News Cable TV และนางสาวทีติชยาแสงสว่างเจ้าหน้าที่วิทยุชุมชน300ยอดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ที่ทำการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมประชุม สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสจ.เขต 2 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครั้งนี้ เนื่องจากนายกำพลเต็งประเสริฐอดีตสจ.คนเก่าได้ลาออกเพื่อไปลงสมาชิก ชิงเก้าอี้นายกเทศบาลตำบลไร่เก่าทำให้ตำแหน่งสจ.เขต 2 อำเภอ300ยอดว่างลงทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบจึงได้มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 2 อำเภอ300ยอดขึ้นโดยเพราะว่ามีผู้สมัคร 3 คนคือนายบุญโรจน์ตั้งบุรพาจิตอายุ 46 ปีผู้สมัครเบอร์ 1 นายเท้าชัยนิรัตสายอายุ 59 ปีผู้สมัครเบอร์ 2 และร้อยตำรวจตรีสมหมายชิวปรีชาอายุ 59 ปีผู้สมัครเบอร์ 3 ซึ่งการเลือกตั้งซ่อมสจ.เขต 2 อำเภอ300ยอดจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคมที่จะถึงนี้
เดี๋ยวปรับใหม่แต่ว่าต้องรอ
เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรชะอำได้รับแจ้งเกิดเหตุรถตู้โดยสารชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมีผู้เสียชีวิต 1 รายบนถนนเพชรเกษมขาล่องใต้หลักกิโลเมตร 217 ก่อนถึงจุดกลับรถบ้านหนองคางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีประมาณ 100 เมตรที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำทะเบียนกไก่ททงบใบไม้ 381 เพชรบุรีซึ่งดัดแปลงต่อเป็นพ่วงข้างจอดอยู่ในไหล่ทางด้านซ้ายพังเสียหายทั้งคันผู้เสียชีวิตเป็นชายชื่อนายบุญชุบนวมไข่อายุ 55 ปีอยู่บ้านเลขที่ 1250/35 ชลประทานบ้านห้วยไทรเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีใกล้กันพบรถตู้โตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนฮนคูททง2663กรุงเทพสายกรุงเทพปราณบุรีสภาพรถด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารพังเสียหายผู้ขับขี่รถตู้ได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำไปก่อนหน้านี้จากการสันนิษฐานเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งไว้2กรณีคือรถจักรยานยนต์วิ่งตัดหน้าหรือรถตู้ขับขี่มาด้วยความเร็วสูงซึ่งในเบื้องต้นได้ทำการเก็บข้อมูลและหลักฐานในที่เกิดเหตุและจะเชิญตัวคนขับรถตู้มาให้ปากคำต่อไป หมดเวลาของการนำเสนอข่าวสำหรับวันนี้แล้วนะคะทิ้งท้ายกันที่รายการบอกเล่า90เหมือนเช่นเคยค่ะ